สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สำหรับวันนี้ค่ะคุณครูจะแนะนำเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดค่ะ การดำเนินงานธุรกิจ ในส่วนของการดำเนินงานธุรกิจนะคะ จะมีตัวชี้วัดคืออภิปรายขั้นตอนการทำงานที่มีประสิทธิภาพค่ะ การใช้ทักษะในการทำงานร่วมกันอย่างมีคุณภาพ อภิปรายการทำงานโดยใช้ทักษะการจัดการเพื่อการประหยัดพลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะ หากต้องการเริ่มต้นธุรกิจ ควรทำอย่างไร ปัจจัยใดที่จะส่งผลต่อธุรกิจของตนเองให้ประสบความสำเร็จคะ เด็กๆลองคิดอ่านคำตอบ แล้วฟังคำอธิบายของครูเพิ่มเติมนะคะ ความหมายของงานธุรกิจค่ะ ความหมายของงานธุรกิจคือ ประชาชนมีสิทธิ์เลือกรับสินค้าและบริการที่หลากหลาย ซึ่งเป็นผลมาจากการแข่งขันทางธุรกิจค่ะ นำทรัพยากรที่มีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก่อให้เกิดผลผลิต และสนองความต้องการของผู้บริโภค เกิดรายได้ เป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ลดปัญหาการย้ายถิ่นฐานเข้าสู่เมืองหลวง ต่อไปค่ะ เป็นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น ไปใช้ในการผลิตสินค้าและบริการค่ะ ผลิตสินค้าที่ได้ในปริมาณมากขึ้น กระตุ้นการส่งออก ส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศเจริญเติบโตค่ะ หลักของการประกอบธุรกิจ มีการวางแผน กำหนดเป้าหมาย งบประมาณ แนวทางการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตอย่างเป็นระบบ ต่อไปค่ะ มีการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากการทำการวิจัย ทำแบบสอบถาม หรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้ข้อมูลใหม่ๆในการสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจนั่นเองค่ะ การสร้างนวัตกรรมเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ต้องมีการสร้างธุรกิจอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประสบการณ์ที่ดีแปลกใหม่และทันต่อเหตุการณ์ค่ะ จุดมุ่งหมายในการประกอบธุรกิจ เพื่อความมั่นคงค่ะ ลูกค้ามีความพอใจ สินค้าที่เป็นที่นิยม มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก ในด้านของความภาคภูมิใจค่ะ ก็จะต้องมีการขยันมุ่งมั่นในการทำธุรกิจของตนเอง ประสบความสำเร็จ ความก้าวหน้าต้องการให้ธุรกิจประสบความสำเร็จมีการเจริญเติบโตค่ะ มุ่งหมายในด้านของผลกำไร หากไม่เกิดผลกำไร ธุรกิจก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้นั่นเองค่ะ การผลิตสินค้าและบริการจะต้องมีการมุ่งเน้นในด้านของคุณภาพ ความคุ้มค่า และความสามารถตอบสนองความต้องการได้นั่นเองค่ะ ซึ่งประเภทของธุรกิจก็จะแบ่งออกเป็น ธุรกิจที่เป็นนิติบุคคล ธุรกิจที่เป็นนิติบุคคล เป็นการทำงานร่วมกันทำธุรกิจที่จดทะเบียนตามกฎหมายของกลุ่มบุคคลค่ะ ตัวอย่างเช่น ห้างหุ้นส่วนจำกัด ก็จะมีข้อดีคือจัดตั้งได้ง่ายค่ะ มีความมั่นคงทางธุรกิจมากกว่าเจ้าของคนเดียว เพิ่มทุนได้ง่าย มีความหลากหลายทางความคิด และเกิดความผิดพลาดได้น้อย ส่วนข้อเสียนั้น สิ้นสุดทันทีเมื่อหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งเสียชีวิต กำไรจะถูกแบ่งตามจำนวนของผู้ถือหุ้นค่ะ การบริหารมักเกิดปัญหาความขัดแย้งได้ง่าย และธุรกิจที่ไม่เป็นนิติบุคคล ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นการบริหารงานโดยบุคคลเพียงคนเดียวค่ะ ตัวอย่างเช่น กิจการที่มีเจ้าของเพียงคนเดียว ข้อดีก็คือได้รับผลตอบแทนเพียงผู้เดียวค่ะ จัดตั้งได้ง่าย ค่าใช้จ่ายค่อนข้างต่ำ อิสระในการบริหารงาน มีกฎหมายข้อบังคับน้อยกว่าธุรกิจแบบอื่นค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือความมั่นคงทางกิจการมีน้อยกว่าธุรกิจแบบอื่น เพราะเป็นกิจการที่มีขนาดเล็กค่ะ เงินลงทุนค่อนข้างจำกัด การขยายกิจการก็ค่อนข้างยาก มีความเสี่ยงต่อการขาดทุนได้ง่ายนะคะ ปัจจัยพื้นฐานของการดำเนินธุรกิจค่ะ คุณครูแนะนำตามหลัก แปด เอ็ม เอ็ม ที่หนึ่งคือ man ค่ะ คือคนนั่นเอง เอ็ม ที่สองคือเงิน money เอ็ม ที่สามคือ material หรือวัตถุดิบค่ะ เอ็ม ที่สี่คือ machine คือเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ เอ็ม ที่ห้าคือ method คือวิธีการปฏิบัติงาน เอ็ม ต่อไปคือ marketing ด้านการตลาดก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยพื้นฐานนะคะ Messenger ข้อมูลข่าวสารค่ะ และ เอ็ม สุดท้ายก็คือ moral ก็คือขวัญและกำลังใจค่ะ เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน กระบวนการการทำงาน กระบวนการของงานธุรกิจ บริหารและผลิตสินค้า จะต้องมีการคำนึงถึงต้นทุน แหล่งผลิตการออกแบบ การคัดเลือกวัตถุดิบ ซึ่งจะผลส่งผลต่อการผลิตที่มีคุณภาพ การบริหารกำลังคนค่ะ มีการคัดเลือกบุคลากรที่เหมาะสมกับประเภทของงาน มีการประเมินผลเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น การบริหารทางการเงิน บริหารจัดการทางการเงินนะคะ เป็นการหาเงินทุน การบริหารเงินให้คุ้มค่า มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสมค่ะ และการบริหารการตลาด การบริหารการตลาดเป็นกลยุทธ์การจำหน่ายค่ะ การให้บริการสื่อสาร การส่งเสริมการขาย กระตุ้นยอดจำหน่ายสินค้านั่นเองค่ะ หลักการประกอบธุรกิจยุค สี่จุดศูนย์ จะต้องทราบและศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการสร้างโอกาสทางธุรกิจ ตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างสร้างสรรค์ ต่อยอดธุรกิจที่มีอยู่เดิมให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับเทรนด์ธุรกิจมาแรงทั้งหมด ห้า เทรนด์ด้วยกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เทรนด์ธุรกิจทั้ง ห้า ประเทศ มีความน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะคุณครูขอพูดถึงแนวทางในการดำเนินธุรกิจยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ มีการปรับขนาดของธุรกิจให้มีความเหมาะสมค่ะ ผ่านการวิเคราะห์และการคำนวณเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ มีการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ด้วยความหลากหลาย มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานสู่โอกาสค่ะ สร้างภาวะความเป็นผู้นำและความยืดหยุ่น ที่สำคัญมีการจัดการทรัพยากรสู่ศูนย์กลางมากขึ้น เป็นการปฏิบัติงานอย่างยืดหยุ่น จัดกำลังคนส่วนหนึ่งไว้ส่วนกลางเพื่อง่ายต่อการปฏิบัติงานนั่นเองค่ะ อาชีพยุคใหม่ที่ต้องการ งานดิจิตอลและงานไอทีค่ะ งานบริหารธุรกิจกับการเงิน งานสถาปนิกผสานกับงานวิศวกรรม บุคลากรในองค์กรใหม่ จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านดิจิทัล มีความรู้ทางด้านภาษา มีการพัฒนาทักษะทางความคิดค่ะ การคิดวิเคราะห์ การวิเคราะห์ตนเองเป็นสิ่งสำคัญ โดยการเริ่มต้นวางแผนธุรกิจ จะต้องมีการจำลองการดำเนินธุรกิจ ที่จะช่วยให้เจ้าของธุรกิจมีแนวทางในการดำเนินงาน ทำให้มองเห็นโอกาสและความเสี่ยงทางธุรกิจค่ะ มองหาจุดแข็งของตนเอง สำรวจความถนัดความสามารถ เพื่อนำมาใช้ให้สอดคล้องและเกิดประสิทธิภาพกับงานนะคะ คิดและตัดสินใจอย่างรอบคอบค่ะ มิเช่นนั้นจะทำให้ประสบปัญหาทางธุรกิจได้ รู้จักประมาณตนค่ะ มีการประมาณตน มีการรู้ขอบเขตความสามารถของตนเองในการดำเนินงานค่ะ เพื่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ หาแหล่งเรียนรู้และแหล่งเงินทุนค่ะ ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อนำมาใช้ในการประกอบธุรกิจ เนื่องจากกระแสธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ต้องมีการวิเคราะห์ทั้งสภาพภายใน ไม่ว่าจะเป็นระบบงาน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย วัฒนธรรมองค์กร สิ่งอำนวยความสะดวก สภาพแวดล้อมภายนอกค่ะ จะต้องคำนึงถึง ลูกค้าหรือผู้บริโภค คู่แข่งค่ะ ผู้จัดหาปัจจัยการผลิต แรงงานค่ะ และจะต้องคำนึงและวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางสังคมนั่นเองค่ะ ปัจจัยสู่ความสำเร็จตามหลัก สี่ พี P ที่หนึ่งค่ะ Product สินค้าและบริการ ทำความเข้าใจสิ่งที่ธุรกิจผลิต สินค้าและบริการต้องตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย P ที่สอง Place สถานที่ในการจัดจำหน่ายค่ะว่าตรงตามความเป้าตรงตามกลุ่มเป้าหมายหรือความต้องการของผู้บริโภคหรือไม่ ราคา price เป็นการกำหนดที่เหมาะสมกับคุณภาพของสินค้า โปรโมชั่น การส่งเสริมการขายค่ะ ส่งต่อข้อมูลสินค้าและบริการไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้อย่างมากที่สุด เพื่อเป็นการจูงใจในการใช้สินค้า ในการซื้อสินค้าและการใช้บริการค่ะ ปัจจัยเสี่ยงในการประกอบธุรกิจ การประกอบธุรกิจ หากขาดความน่าสนใจ ไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้ ธุรกิจอาจประสบความล้มเหลว ในด้านของการเงินค่ะ หากไม่มีการบริหารจัดการการเงินที่ดีก็อาจจะทำให้เกิดการขาดความขาดสภาพคล่อง ขาดทุน และอาจประสบความล้มเหลวเช่นกันค่ะ ด้านบุคลากร หากบุคลากรขาดทักษะความรู้ความสามารถ ก็จะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ การบริหารจัดการที่ดีเป็นสิ่งสำคัญค่ะ หากไม่มีการบริหารจัดการที่ดี จะขาดแคลนทรัพยากรในการผลิต ทำให้สินค้าและบริการขาดคุณภาพ ส่งปัญหา สร้างปัญหาให้กับการประกอบธุรกิจค่ะ สภาวะของตลาดเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเป็นอย่างมาก เพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์การตัดสินใจเลือกผลิตสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ ด้านคู่แข่งต้องมีการศึกษาคู่แข่งจุดเด่นจุดด้อย เพื่อนำมาพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบสนองความต้องการที่มากขึ้นค่ะ การวางแผนธุรกิจ ในส่วนของการวางแผนธุรกิจจะต้องคำนึงถึงเหตุผลในการเลือกประกอบธุรกิจค่ะ การวิเคราะห์ตามหลัก SWOT Analysis เป้าหมายทางธุรกิจค่ะ แผนการตลาด แผนกำลังคน แผนการผลิต แผนการเงิน แผนการดำเนินงาน และแผนฉุกเฉิน หรือแผนสำรองนั่นเองค่ะ หากต้องการดำเนินธุรกิจควรทำอย่างไรและมีปัจจัยใดที่จะส่งผลให้ธุรกิจของตนเองประสบความสำเร็จ เด็กๆตอบคำถามได้หรือยังคะ หนึ่งค่ะ จะต้องมีการเริ่มต้น มีจุดเริ่มต้นของการประกอบธุรกิจ โดยการวิเคราะห์ตนเอง วิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ศึกษาปัจจัยความสำเร็จ สี่ พี ศึกษาปัจจัยความเสี่ยงของการประกอบธุรกิจค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีการวางแผนที่ดีรอบคอบรัดกุมค่ะ บริหารงานฝ่ายต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ มีการนำกลยุทธ์มาประยุกต์อย่างเหมาะสม กำหนดเป้าหมายในการประกอบธุรกิจที่ชัดเจน มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาใช้ในการดำเนินธุรกิจ มีลักษณะที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างไปจากธุรกิจในรูปแบบเดียวกันค่ะ เด็กๆลองนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาในหัวข้อของการดำเนินธุรกิจไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากหัวข้อนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ